ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับบ่ายวันนี้นะครับ วันที่ 11 ธันวาคม 2563 นะครับ ผมมาอยู่บนเรือของประมงนะครับ เรือลำนี้นะฮะกำลังลากจูง ว่าวนะครับแฟนซีนะฮะด้านหลังนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่บนเรือ เพื่อที่จะ ถ่ายทอดนะครับ กิจกรรม เทศกาลว่าวแฟนซีและก็ว่าวไทยนะครับที่กลางกว๊านพะเยา เราจะได้ชม ว่าวแฟนซีสวยๆหลายรูปแบบนะครับ 20 กว่ารูปแบบนะฮะแล้วก็มีว่าวไทยหันประมาณ100 กว่าแบบนะฮะ แสดงโชว์ ในที่ริมกว๊านพะเยาวันนี้นะฮะเอาละครับเราไปดู ว่าวแฟนซีที่อยู่ด้านหลังกันก่อนนะครับ ตอนนี้เขาอยู่กว๊านพะเยานะครับ ตอนนี้เรือลำนี้กำลังแล่นไปนะครับ เขาจะให้ท่านดูครับเรือไอ้ลำว่าวนะฮะ ซึ่งกำลัง เรือกำลังลากจูงไปนะครับ ก็เป็นว่าวแฟนซีนะฮะซึ่งมีสีสัน สดสวยงดงามนะฮะ จำนวนกี่ตัวมูครับวันนี้ครับ ก็คงจะหลายตัวอยู่เหมือนกันฮะ ตอนนี้นะฮะว่าวกำลัง
คุณภูผานะครับที่กำลังถือว่าวอยู่นี่นะครับ
แล่น ครับ
ภูผา จากมหาชัยครับจากมหาชัย
สมุทรสงคราม
สงคราม
อ๋อสองครั้งใช่ไหม ว่าวนี่มาจากไหนครับ
เป็นทีมของไททันนะครับ
ไททันใช่ไหมฮะ
ครับเป็นทีมของไททันทั้งหมดนะครับครับ
มาทั้งหมด
แต่สมาชิกเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศนะครับ
ครับ ครับคนนั้นมาจากมหาชัย
อ๋อ
ตามครับ
ครับครับ
ผมกรุงเทพครับ
มาจากประเทศทั้งหมดมันมีกี่ตัววันนี้ครับมาโชว์
โอ้ที่จริงเยอะครับแต่วันนี้จัดเรือมาให้4 ลำเองจริงๆนึกว่า8
สี่ลำ
ลำถ้าได้สัก20 ลำเนี่ยขึ้นเต็มกวานเลยครับ
โอ้นี่แค่สี่ลำเอง
ครับผม
โอเคนะฮะ
เดี๋ยวอาจจะรอบหน้าจะเยอะขึ้นครับ
ครับครับ นี่แหละครับ ก็ ว้าวนะฮะ อันนี้ตัวเดียวนะฮะ <laughs> ยังมีอีกหลายตัวนะฮะอยู่ด้านหน้าเขานะกำลังวิ่งไปทางฝั่งที่ ร้านอเนกประสงค์ด้านหน้านะครับ เดี๋ยว พี่ขอสัมภาษณ์อีกหน่อยนะครับ
ครับครับ
ที่เห็นด้านบนเป็นอะไรครับเป็นว่าวแบบไหนครับ
เป็นว่าวเดลต้าครับฮะมีหางยาวประมาณ9 เมตรครับฮะ
เดี๋ยวนะ
รวมตัวด้วยก็
เดี๋ยวนะขอโทษครับเดี๋ยว
เมตรครับ
มันเบลอร์ ที่เห็นนะครับบนเป็นเรืออะไรเป็นว่าวเลยครับ
เป็นว่าวเดลต้าครับว่าวชนิดที่มีโครงนะครับฮะ
ขนาดใหญ่ไหมครับ
ขนาดปีกกว้าง4 เมตรครับสูง2 เมตรครับ
ครับช่วยเล่าถึงไททันหนะครับมีความเป็นมายังไงครับ
ไททันนี่เป็นทีมยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับฮะมีว่าวเยอะแยะมากมายหลากสีนะครับ เมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะเราไปเล่นที่อุทยานราชภัฏนะครับหัวหินครับ สวยงามมากครับ
สมาชิกไททันนี้อยู่ทั่วประเทศหรือเปล่าครับ
มีอยู่ทั่วประเทศเลยครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วที่ลำที่เราเห็นตรงนี้คือมาจากจังหวัดไหนครับ
อันนี้กรุงเทพครับฮะ
กรุงเทพ
ครับ
โอเคนะครับ ครับก็เราดูนี่ก็เหมือนดูไก่นะฮะเหมือนดูเล็กนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ว่าวนี่จะขนาดใหญ่มากนะครับ ตอนนี้เขากำลัง เลาะ แคมของกว๊านพะเยานะฮะหรือ เลาะริมตะฟังของกว๊านพะเยานะฮะซึ่งก็ เป็นบรรยากาศนะฮะ
เร่งเรือหน่อยครับ
ความสวยงาม
เร่งนิดนึงครับเร่งนิดนึง
ตอนนี้ทางคนกำลังบอกเร่งเรือนะฮะเอาเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่า
ตรงนี้ยังไม่มีลม
ลมมาใครได้นะครับ
เร่งนิดนึง
ช่วงบ่ายวันนี้มีทั้งหมดอยู่4ลำนะฮะ จริงๆแล้วถ้าหากมีเรือจำนวนนักเนี่ยบางทียากคือ ว่าวเนี่ยอยู่ จะสวยงามกว่านะฮะเต็มกว้านพะเยานะครับ
มีสาม เล่นว่าวันนี้
สบายไม่ต้อง
โอ้นั่นครับนั่นครับ ตอนนี้อีกหลายตัวนะฮะกำลังบินวนเป็นรอบอยู่ฮะ
เดี๋ยวเล่นเต็มที่เลยครับ เล่นเต็มที่เลย สาวช่วยด้วย
หาได้แล้ว
แล้วแล้ว
อ่ะเขาได้กินลมเต็มปีกเลยเพราะว่าลมมาทางนู้นไง
เอาละครับต่อหน้าครับ
อ่ะขับเบาๆได้อะ เราตามแก๊งปะทองทันแล้ว
ครับยากเหรอ
ครับเทียบปัญญาครับตอนเทียบได้ครับยากน้อยครับ ตอนเทียบไม่ต้อง ให้ ทักษะหน่อย
เออ
เดี๋ยวเราไปตกต้นไม้ไปแล้ว เอาลงแล้ว
จะมี
เอาละครับ ตอนนี้เขากลับมาจุดเริ่มต้นนะฮะ ก็เห็นด้านหน้าก็อีกลำหนึ่งนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเรือ จูงว่าว โอ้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 
ขอให้เจอเลยนะ
ตก ตก ว่าวตัวนั้นมาถึงฟังสักกำนะครับเนาะ ดู นอนอาบมาบอยู่กลางกวานพะเยาเห็นนะครับเนาะ
เยี่ยมมากครับ โอ้โหมืออาชีพถือว่ามืออาชีพ เหมือนพลันชุดที่พัทยาเลยอย่างเงี้ยเอาลงเอาคนลง ชายหาด
ทะลุเลย
เอ้าแล้วใครไปอยู่ชายน้ำอ่ะ
เอ้าทำไมมันท้องมันลงน้ำเลยเนี่ย อันนั้นอยากอาบน้ำ
ก็เชิญเลยนะครับท่านครับที่เห็นนี่นะฮะก็มาแอวพะเยานะฮะ มาดู ว่าวแฟนซีนะก็จะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปของ ตั้งแต่วันนี้นะครับวันนี้จะมี3รอบนะฮะ แล้วก็มีวันที่12 13ก็ชมเทศกาลว่าวแฟนซีแล้วนะครับ ทีนี้นี่ว่าวแฟนซียังมีว่าวไทยประมาณ100ชนิดนะครับ ซึ่งจะแสดงที่ เปิดห้องที่ไหนก็สวนสาธารณะนะครับ แต่ทีนี้นี่วันนี้เรามาชิม มาแอลพอนะครับ
ลงอันนี้หลายวันอยู่นะ
<laughs> วันหนึ่งมีหลายรอบก็
<laughs> วันละรอบครับ
วันละรอบเลย
ครับ
อันนี้แล้วมันก็
อ่ามันแน่ใจว่าวันละสามรอบครับ
วันสามรอบมันก็
ครับ
ได้แหมกี่โมงแหมกี่นาทีจะเอาแหม
บ่าย สองบ่ายสามครับสัก 5 โมง
ไปสอง แล้วก็เที่ยวสุดท้ายปุ่นแม่5 โมง
5 โมง5 โมงครึ่งครับ
ตอนแรงเนาะ
ครับ
ก็ถ้าหากมาแอลก็ มาชมได้เลยเนาะ ชมตั้งแต่บ่ายโมงไปถึงพวก5 โมงแรงเนาะ
ครับ
ก็จะวันหนึ่งจะมี
และ
3 รอบ
ครับสามรอบ
ขอบคุณจะนักนะครับเนาะ
ครับผมครับ
เสร็จไปหนึ่งรอบแล้วเนาะ ก็พยายามลองมาแอลก่อน
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวต้องใช้
ครับผม
ลองดูนะครับ
บริการอีกโอ้
ครับ
โหมือ
อีกรอบหนึ่งกี่โมงนะครับรอบที่สองรอบที่สาม 2 โมงครึ่ง 3 โมง ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
4 โมงเย็นตรงนู้นนะครับ
ก็จะมีอีกสองรอบนะฮะ
อ๋อครับตอนนี้บ่ายโมงกว่า
4 โมงเย็นก็จะรอบที่ใกล้ๆงาน ใกล้ๆตอนเปิดนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เรา ชมที่อีกก่อนนะครับบ่มีแล้วครับ ขอบคุณเจ้านะครับ
น่าจะ4 โมงเย็นเดี๋ยวต้อง